It's time to expect more from the web, where websites are fast and work like they should. It's time for a web that's more accessible for everyone, that's easy to navigate, to organize, and gives back with Bing. Most importantly, it's time to make the web safer for you and your family, giving you more control and more privacy. You might not think about your browser, but we do. Expect more from your browser. Get more from the web. The new Microsoft Edge.
สวัสดีครับ ผมก๊อฟจาก Microsoft ครับผมเมื่อพูดถึงเบราว์เซอร์ที่มาพร้อมกับ Windows 10 เนี่ยแน่นอนครับ Microsoft Edge เป็น default browser ที่มาพร้อม แล้วก็น่าใช้งานมาก ๆ เลย หลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่า Microsoft Edge เองมีการพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย รวมถึงมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ความสามารถใหม่ๆด้วย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเอง ก็น่าจะได้ลองทดลองใช้ Microsoft Edge มาบ้างแล้วนะครับ แต่ณวันนี้ครับ Microsoft Edge เองเราเปลี่ยน Engine ภายในเป็น Chromium Engine ดังนั้นแล้ว สิ่งที่ทุกท่านจะได้รับจากการใช้งาน Microsoft Edge คือเรื่องของความเร็วที่มันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย 2 พอเป็น default browser ที่มาพร้อมเครื่องผ่าน Windows Update แล้วเนี่ย เรื่องของการประหยัดพลังงานต่างๆ ก็ทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายคือเรื่องของความสามารถที่ Edge รุ่นใหม่ทำได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันครับว่า Microsoft Edge รุ่นใหม่นั้นมันมีความเจ๋งยังไงบ้าง อันดับแรกเลยครับ ถ้าทุกท่านใช้งาน Microsoft Windows 10 อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่า Microsoft Edge จะอยู่บน Taskbar เป็นไอคอนรูปกลมๆเกลียวคลื่นสีเขียวตรงนี้ พร้อมใช้งานได้ทันทีไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน Microsoft Edge เองก็ยังคงสามารถใช้บนแพลตฟอร์มอื่นได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น macOS ก็แค่เข้าไปที่ microsoft.com/edge ใน Safari แล้วกดติดตั้งครับ รวมถึงบนสมาร์ทโฟนอย่าง App Store หรือ Google Play ก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่า Microsoft Edge แล้วก็ติดตั้งได้เลย พอเราลงชื่อเข้าใช้ด้วย Microsoft Account ครับ Microsoft Edge เองก็สามารถจะ sync ในเรื่องของ Favorite History แล้วก็ Setting ต่างๆ ข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วย นั่นแปลว่าเราสามารถใช้งาน Microsoft Edge ได้บนเกือบจะทุกแพลตฟอร์มเลย เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์กันบ้างครับ หลังจากที่การใช้งาน Microsoft Edge หน้าตาการใช้งานต่างๆ จะรู้สึกว่าเหมือนกับเบราว์เซอร์ที่ทุกท่านคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่มันเจ๋งมากขึ้นกว่าเดิมคืออันดับแรกเลย เคยไหมครับว่ายกตัวอย่างผมมีเว็บไซต์หน้านี้อยู่ครับ ยาวเฟื้อยเลยครับ มีข้อมูลเพียบเลย ผมต้องการที่จะส่งข้อมูลหน้านี้นะครับไปให้เพื่อน ถ้าส่งเป็นเว็บไซต์อาจจะไม่สะดวก ถ้าส่งผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Line เป็นต้นนะครับ ต้องคอยเปิดเว็บ แต่ถ้าผมต้องการ capture ทั้งหน้าเลย โดยทั่วไปแล้วอาจจะต้องติดตั้งเป็น third party extension หรือ plugin ณ วันนี้ครับ Microsoft Edge เรามีความสามารถที่เรียกว่า Web Capture ไปที่จุด 3 จุดด้านขวาครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำสั่ง Web Capture อยู่ ผมกด Web Capture 1 ครั้ง จะมี 2 คำสั่งครับ Free Select เลือกเอาเฉพาะบริเวณส่วนที่ผมต้องการ อย่างเช่นเอาแค่นี้ลากขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ครับ แล้วเมื่อเราปล่อย cursor จะมีคำสั่ง copy กับ add note ครับ copy ก็คือการที่จะเก็บเอาไว้ใน clipboard ของเรา ใน Windows 10 เองมีความสามารถที่เรียกว่า Cloud Clipboard สามารถกดโลโก้ Windows กับตัว V บนคีย์บอร์ด เพื่อเปิด Cloud Clipboard History ที่เรากด Ctrl C หรือ Copy เอาไว้ได้นะครับ สามารถเอามา paste ใช้ทีหลังได้ เอาใหม่ครับ กดที่จุด 3 จุด ไปคำสั่ง Web Capture สังเกตดีๆว่าเมื่อสักครู่นี้เราเลือกเป็นเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ ผมลองใช้อีก shortcut หนึ่งเรียกว่า Ctrl Shift S แทนที่จะต้องมากดจุด 3 จุดแล้วกด Web Capture ผมใช้ Ctrl Shift S บนแผงคีย์บอร์ดครับ แล้วเลือกคำสั่ง Full Page ผมกด Full Page หนึ่งครั้งปุ๊บ สังเกตไหมว่าผมกดครั้งเดียวครับ ผมย่อให้มันเล็กลงครับ ผมกด Ctrl Shift S ครั้งเดียว สังเกตไหมว่าทั้งหน้าที่ผม Capture ไปเมื่อสักครู่นี้ Microsoft Edge ทำการ Capture ให้ผมอัตโนมัติเลย ในขณะเดียวกันผมต้องการที่จะเขียนอธิบายตรงนี้นิดนึง ว่ารูปนี้จะเอาไปใช้ครับ ผมสามารถใช้คำสั่ง draw ตรงนี้ได้ โดยการเลือกหัวปากกา แล้วก็ปรับความหนาของเส้นเราได้ แล้วก็วงกลม ชี้สัญลักษณ์ต่างๆทำได้ผ่านทั้ง Touchpad Mouse หรือจะเป็นการใช้งาน Touch หน้าจอผ่านนิ้วก็ได้ หรือใช้เป็นอุปกรณ์ที่รองรับการใช้งานปากกา Microsoft Edge ก็รองรับเช่นเดียวกันครับ เราสามารถที่จะกดแชร์ผ่าน Nearby Sharing ได้เลย ถ้ามีเครื่องที่อยู่ใกล้ๆในบริเวณใกล้เคียงเราสามารถกดส่งแชร์ได้เลยทันทีครับ หรือจะเป็นการ Copy เก็บไว้ใน Clipboard เหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ หรือสุดท้ายครับ เราสามารถที่จะกด Save เพื่อ Save ออกมาเป็นรูปภาพทางหน้าของเราเลย พอกด Save เรียบร้อยแล้วลองกดเปิดดูครับ สังเกตไหมว่าหน้าเว็บยาวๆ เมื่อสักครู่นี้ Microsoft Edge ทำการ Capture ให้เราทั้งหน้าแล้วทันทีเลยนะครับ นี่ก็เป็นความสามารถเจ๋งๆ ผ่าน Web Capture ใน Microsoft Edge เพียงแค่กด Ctrl Shift S บนแผงคีย์บอร์ดของเราแล้วเลือกได้ว่าจะเอาเฉพาะส่วนหรือจะเอาทั้งเพจของตัวหน้าเว็บไซต์ตัวนั้น Microsoft Edge ก็ทำได้เลยครับ นี่คือความสามารถเจ๋งๆ ตัวแรกลองไปใช้กันดูนะครับ ต่อกันเลยครับ Microsoft Edge เองรองรับความสามารถในการใช้งานติดตั้ง extension เช่นเดียวกันนะครับ Microsoft Edge เองก็มี Microsoft Store หรือ Microsoft Edge Add-on นะครับ ไปที่จุด 3 จุดเหมือนเดิมด้านขวาครับ แล้วไปที่คำสั่ง extension ครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยสังเกตว่าหน้านี้ก็จะเป็นการบอกว่าผมมีการติดตั้งแล้วก็ใช้งาน extension อะไรอยู่บ้าง สังเกตว่าจากหน้าจอผมจะมีของ Microsoft Store ก็คือ Edge Add-on ชื่อว่า Microsoft Editor อยู่ในการช่วยในการตรวจสอบ grammar เวลาเราพิมพ์ผ่านเว็บแอปอะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้น แล้วก็ด้านล่างครับ มีจากซอสอื่น ซอสอื่นในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น ผมสามารถติดตั้ง extension จาก Chrome Web Store ได้ด้วย ถ้าเป็นของ Microsoft Edge เองนะครับ ผมไปด้านซ้ายครับ Get extension from Microsoft Edge ผมกดเปิดขึ้นมาปุ๊บ หน้านี้ก็จะเป็น extension ที่อยู่ของ Microsoft Edge เองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการติดตั้งเป็นใช้งาน Zoom Conference ผมกด Zoom หนึ่งครั้ง แล้วก็กด get ครับ แล้วกด add extension เท่านี้เองครับ ตัว Zoom ที่เป็น extension ของ Microsoft Edge ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในตัวแท็บของทางแอป Microsoft Edge ให้เราอัตโนมัติพร้อมใช้งานได้เลยทันที ในขณะเดียวกันผมกลับมานิดนึงครับ Microsoft Edge เองเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของการติดตั้ง Add-on อย่างเดียว เรายังมีเรื่องของการปรับแต่งคล้ายๆ กับการใช้งานปรับแต่งบนเบราว์เซอร์ยี่ห้ออื่นๆรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Microsoft Edge เองแล้วก็มีธีมด้วยเช่นเดียวกัน โดยธีมที่มีมาให้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเพื่อเปลี่ยนเรื่องของภาพลักษณ์ เรื่องของสีสันของตัว Microsoft Edge ของเราให้ดูไม่น่าเบื่อแล้วก็สวยงามได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นผมลองเลือกเป็นธีม Wonder Woman 1984 ผมกด Get Theme ครับ แล้วกด Add Theme เข้าไปปุ๊บ เท่านี้เองนะครับ สักครู่หนึ่งตัวหน้าตาของ Microsoft Edge ก็จะถูกเปลี่ยนในเรื่องของสีสันต่างๆ ให้กลายเป็นในธีมของ Wonder Woman 1984 ให้เราอัตโนมัติเลย สังเกตไหมว่า New Tab ของเราเองก็จะมีในเรื่องของรูปภาพแล้วก็ธีมที่สอดคล้องกับหัวข้อที่เราเลือกด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าต้องการถอดการติดตั้งตัวธีมตรงนี้ออกครับ ไปที่จุด 3 จุดครับ แล้วไปที่ Setting ครับ เลือกคำสั่ง Appearance ครับ แล้วจะมีหัวข้อที่เป็น Custom Theme ตรงนี้อยู่ ผมก็แค่กด Remove ออกเท่านี้เอง สังเกตดีๆว่าด้านบน Default Theme ตรงนี้จะเป็นตาม System Default หมายความว่าถ้าผมตั้ง System ของ Windows 10 เป็นธีมสีดำทั้งเครื่องตัว Microsoft Edge เอง Default ก็จะเป็นสีดำด้วย ในขณะเดียวกันผมสามารถที่จะปรับ Microsoft Edge ให้เป็นธีมสี light เพื่อเป็นสีขาวเพื่ออ่านง่าย ตัวหนังสืออ่านง่ายก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ปรับกลับไปกลับมาได้เลยหรือจะเลือกเป็น System Default ก็ได้ สุดท้ายครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า Microsoft Edge เองเมื่อใช้ Engine ของ Chromium Engine แล้วเนี่ย ในเรื่องของการติดตั้ง extension เองก็สามารถติดตั้ง Chrome Web Store Extension ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมเปิดตัว Chrome Web Store อยู่นะครับ ผมเลื่อนลงมานิดนึง ผมต้องการติดตั้งเป็น Google Translate แล้วกันนะครับ กด Google Translate หนึ่งครั้ง แล้วกดด้านขวาครับ เพิ่มใน Chrome กด Add Extension เท่านี้ครับ Google Translate ที่เป็น Chrome Extension ก็จะถูกติดตั้งเข้ามาในตัว Microsoft Edge ให้เราได้ทันทีพร้อมใช้งานได้เลย ง่ายมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้ผมมีเรื่องของความสามารถเจ๋งๆอันดับแรกคือ Web Capture Capture ทั้งหน้าจอผ่าน Control Shift S ก็ได้ แล้วก็ลากทั้งหน้าจอก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ง่ายๆเลย หรือจะเป็นเรื่องของการติดตั้ง Add-on จาก Microsoft Edge Store เอง หรือจะเป็นธีมของ Microsoft Edge หรือสุดท้ายเราสามารถใช้ extension จาก Chrome ผ่าน Chrome Web Store ก็ทำได้ด้วยว่าความสามารถเยอะไปหมดเลยหลากหลายด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งครับ ถ้าพูดถึงความสามารถของ Microsoft Edge สังเกตว่าตอนนี้ผมมีการเปิดแท็บอยู่เต็มไปหมดเลย ถ้าต้องการดูว่าแต่ละแท็บมีการเปิดอะไรอยู่บ้าง เราสามารถใช้คำสั่ง shortcut บนคีย์บอร์ดในการกด Alternate Tab ครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมกดเปิดขึ้นมาถูกไหมครับ จะมีแท็บที่เปิดอยู่ 1 ครั้ง จะมีการเปิดแล้วกดค้างนะครับ Alternate กับ Tab ครับ แล้วผมกดเปลี่ยนไปเรื่อยสังเกตว่าผมสามารถสลับไปแท็บที่ผมเปิดดูได้เลยทันที ในขณะเดียวกันเห็นไหมครับว่ามีแท็บตัวหนึ่งที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ เป็นเว็บ YouTube มีสัญลักษณ์กากบาทตรงรูปลำโพงอยู่ ผมสามารถที่จะควบคุมการเล่นเพลงโดยที่ไม่ต้องไปกดปิดเสียงในแท็บของ YouTube ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดเสียงปิดเสียงจากแท็บด้านบนก็ทำได้ทันทีผ่านความสามารถของ Microsoft Edge ในการที่จะไป disable ตัวลำโพงของตัวแท็บนานๆที่มีการใช้งานมีเดียอยู่ปิดเปิดได้ทันที รวมถึงในมุมของ Entertainment เอง Microsoft Edge เองก็ support การใช้งาน Netflix Streaming ที่สูงสุดได้ถึง 4K เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นดูหนังฟังเพลงบน Microsoft Edge ทำได้ดีเยี่ยมๆ มากๆเลยนะครับ สุดท้ายครับผมในเรื่องของการใช้งาน Microsoft Edge อย่างที่บอกไปว่าเราก็ยังคงคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะครับ ตรงจุด 3 จุดครับ ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย Microsoft Edge เอง ตรงแท็บ Privacy Search and Service ต่างๆ เราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะเลือกระดับของการ tracking ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ Basic ครับ ไม่มีการยอมน้อยที่สุดนะครับ จนไปถึงการยอม strict เลยมากที่สุดเลยนะครับ ในเรื่องของการเข้าถึงในการ protect ในการ block ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาในเรื่องของการ track ต่างๆ จากเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Microsoft Edge เองก็สามารถที่จะเซตในเรื่องค่าของความเป็นส่วนตัวได้ แล้วก็ปรับแต่งได้ตามที่ผู้ใช้งานต้องการเลยเช่นเดียวกันนะครับ ยืดหยุ่นมากๆเลย หรือต้องการให้ปิดนะครับ ส่ง request do not track อะไรต่างๆ พวกนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ให้ยืดหยุ่นตามการใช้งานของผู้ใช้งานที่เราต้องการเลยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นความสามารถพื้นฐานของ Microsoft Edge ที่ผมอยากจะให้ทุกท่านลองเอาไปใช้กันดู แล้วมันจะตอบโจทย์ในการใช้งานปัจจุบันเลย สิ่งที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดยกตัวอย่างเช่นการใช้งาน Web Capture ครับ มันช่วยทำให้เราสะดวก ถ้าเป็น Windows เมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้เป็น Snipping Tool ในการ Capture หรือกด Windows Shift S แต่ถ้าในขณะเดียวกันบางเว็บไซต์อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามันยาวมากๆอย่างนี้เป็นต้น เราสามารถใช้ Web Capture Control Shift S ได้เลยทันที หรือ Extension อื่นๆ หลากหลาย ผ่าน Chrome Web Store Edge Add-on และก็ Theme ก็มีให้เลือกใช้งานได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลากหลายมากๆครับ ความสามารถพื้นฐานและที่สำคัญคือเร็วอยู่แล้ว แถมประหยัดพลังงานด้วย เพราะว่าเป็น default browser ที่ติดตั้งลงมาในตัว Windows 10 โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับระบบเลย สุดท้ายครับ ผมมีอะไรอีกเจ๋งๆอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านดูก่อนที่จะจากไปวันนี้ครับ ในกรณีที่ Microsoft Edge เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ออฟไลน์นะครับ หรือบางทีเราไม่ได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ Microsoft Edge เองก็มีโหมดลับที่เป็นเกมเกมหนึ่งซ่อนอยู่ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วันนี้สำหรับผมก๊อฟจาก Microsoft ต้องขอตัวก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ